สวัสดีจ้าข้าวจี่มาแล้วจ้า วันนี้ข้าวจี่ได้หูกระต่ายนะคะหูกระต่ายอบแห้ง เฮ้ยแสบหลาย หูกระต่ายอบแห้งครับ อืม แสบหลายๆครับ แสบหลายๆครับหมดแล้ว แต่จี้เห็นของไอ้แพนได้นี่ จี้จะไปเอาของไอ้แพนดีป่าวะ ฮะ ของไอ้แพน จี้จะทันหรือเปล่าวะ
อย่ามาเอาของอ้ายเด้ ของอ้ายเด้นี่
ของจี้หมดแล้ว
กินไปสามหูแล้ว ยังไม่อิ่มอีกไง พี่แผนแบ่งน้องด้วยดิ แผน แบ่งข้าวจี่ด้วย มาป้าแบ่งให้ อันนี้ป้าแบ่งให้ <laughs> แบ่งน้องด้วยดิ เตียงหักก็ยังนอนได้ แล้วก็จีเต็มเตียง ก็จีเต็มเตียงเลย
แผนรู้สึกว่าแผนสิอิ่มแล้วแผนสิเสี่ยงไว้จั่งใดวะ เดี๋ยวมังจีมันสิกินของแผนนี้
ไม่กินแล้วใช่ป่ะให้น้องเร็ว เอามาให้น้อง เอามาให้น้องเร็ว เอามาให้น้อง
อย่าเด้ออย่าเด้อ อย่าเด้อจี ของอ้ายเด้อนี่ เอาไปเสี่ยงไว้ไสดีวะ
เดี๋ยวจี้กินเองแต่ในแผนอิ่มนะจี้จะกินเอง เดี๋ยวจี้จะกินเองไอ้แผน ไอ้แผนทำไมจี้ให้จี้จะกินเอง
อ้ายก็ยังบ่อยากปานใดเอาไปเสี่ยงไว้ทางใดวะ
เอามาให้จี้กินเองอ่ะ เอามาให้จี้กินเองเนี่ย จี้อยากนี่นะ มีอีกหรือเปล่านี่หูกระต่ายหูกระต่ายอบแห้ง จี้จะไปหยาดไอ้แผนได้บ้านี่ จี้จะไปหยาดไอ้แผนบ้างดู ไอ้แผนคือหวงใช่ปะ
ไงที่ฟ้าวกินแล้วไอ้ฟ้าวกินแล้ว
เอาอีกไหม เอาอีกนั่งรอ เอาอีกปะครับ ตัวเองกินหมดไวอ่ะ
จี้จะไปหยาดไอ้แผนมั้งเด้อหูกระต่ายจี้อยู่ใจว่า
เออเดี๋ยวไปเอามาให้ใหม่
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย